นี่มีอะไรมาฝากด้วย
อะไรอะ ทิพย์ไม่กินแคนตาลูปอะ
งั้นทิพย์ก็กินก๋วยเตี๋ยวแทนแล้วกันนะ
ทิพย์ไม่กินผัก
Happy Birthday!
คือวันนี้ไม่ใช่วันเกิดทิพย์อะ
ทิพย์ขอถามอะไรเรื่องนึงสิ ตอนนี้ทิพย์คบกับน็อตนานเท่าแฟนเก่าเราใช่ไหม แต่น็อตยังจำเรื่องของทิพย์ไม่ได้เลย น็อตรู้ไหมว่าการลืมคืออะไร ถ้ามันไม่ได้แปลว่าไม่ใส่ใจ มันก็แปลว่า น็อตมีอะไรที่ใส่ใจมากกว่า
อยากคืนเธอ ให้เข้าไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ ไม่ต้องทน ทรมาน อยากให้ฝันในใจของเธอได้เป็นจริง